สวัสดีค่ะ สาวสุรินทร์มาอีกแล้วจ้า วันนี้จะมาทำลอดช่อง ไม่ทำ ทำเสร็จแล้วค่ะ วันนี้จะมาแพ็คลอดช่อง แพ็คลอดช่อง ทำงานอดิเรกนิดหนึ่ง ขอใส่ถุงมือก่อนนะคะ ใส่ถุงมือ เดี๋ยวจะโชว์ลอดช่องให้ดู อันนี้ทำเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะแพ็คลอดช่องใส่กล่อง นี่ค่ะ สีสวยมากเลย แล้วก็มีสาคูไส้หมูด้วย กล่อง เตรียมแพ็ค นี่คือลอดช่องเนาะ ลอดช่องก็จะใส่กล่อง เพราะว่าถ้ามันแห้งมันจะอยู่ได้นานเนี่ย อันนี้แห้งสนิท แห้งสะเด็ดน้ำ แล้วก็ใส่กล่องเลยจ้า เก็บไปนะ แล้วก็ใส่น้ำกะทิอยู่ข้างๆ มีน้ำกะทิ แล้วก็กล่องลอดช่องค่ะ ใส่น้ำกะทิไปเลย น้ำกะทิอยู่ข้างๆ ช่องเราทำได้สวยมากค่ะ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีเขียวใบเตยหอม ได้ลอดช่องแล้วก็ อันนี้ก็จะแพ็คสาคู สาคู เห็นไหมคะ เต็มเลย นึ่งอย่างมากเลยเนี่ย ก็จะจัดการเลยจ้ะ อ๋อ โอ้ย ชนไฟข้าง ขอโทษค่ะ สาคู อันนี้เราวางผักชี งานอดิเรกค่ะ นี่ ก็ประมาณนี้ สี หนึ่ง นะ สาคู เมื่อกี้นึ่งสดๆ ร้อนๆ ก็เปิดฝาทิ้งไว้แป๊บหนึ่งให้เขาเย็นแล้วก็จะได้ไม่ต้องใส่แล้วผักจะได้ไม่ลวก ถ้าร้อนไปเขาก็จะลวกผักที่อยู่ข้างล่างนะ ก็เอาว่าประมาณเนี้ย ผักก็ยังสดอยู่ เราใส่ผักกาดแก้วค่ะ ผัก แล้วก็ผักชี เดี๋ยวอีก พริกสดอยู่ในตู้เย็นแล้วก็จะโรยข้างหน้าสักกล่องละ 3 เม็ด ก็คงจะโอนะคะ ปิด ยังไม่ใส่พริก แพ็คไปก่อน รอให้หมดทุกกล่องแล้วเราก็พริกมาใส่ ช่วงนี้อยู่บ้านค่ะ หาอะไรทำในบ้านแบบได้กิน แล้วก็ได้ขับรถออกไปหาเพื่อนฝูงด้วย โอเคค่ะ นี่มัน โอเคค่ะ เดี๋ยวคงจะปิดคลิปแค่นี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะแพ็คของ ต้องไปทำอีกหลายกล่องค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ